สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวและชมประตูชัยสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสครับ ที่อยู่นครเวียงจันทน์ ซึ่งเป็น Landmark ของประเทศลาวเลยครับ ด้านหน้าก็คือหอคำ หอคำก็คือที่ทำการรัฐบาลของประเทศลาวนะครับ ประตูชัยแห่งนี้ตั้งอยู่ด้านหน้าสำนักนายกรัฐมนตรีของ สปป.ลาวนะครับ อีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่มาประเทศลาวแล้ว ทุกคนต้องมาครับ ประตูชัย นครหลวงเวียงจันทน์ สวัสดีครับ